เข้าแล้วราคาเทวดา ใครคือเทวดา
โอ้พูดไม่ได้หรอก
พูดไม่ได้เหรอ
พูดไม่ได้ เพราะว่ามันมีผลต่อการการได้เสียพูดไม่ได้
อ่ะ เหรอครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนฟ้อง
แต่รู้ใช่ไหมว่าใคร
รู้
มีเหรอ มีเป็นตัวเป็นตนเลยเหรอ
มี มี แล้วส่วนมากเขาจะจะชอบเล่นจังหวะที่ บุบบับ
บึบปับนี่คืออะไร
อ่า บุบบับก็คือ
ก่อนชูมือ
ร้องมาสิร้องแต่เขาไม่ค่อยร้องหรอก
อ่า ต้อง
เขาเขาเห็นหงายมือมาเขาบุบบับอ่าบุบบับ
ต่อเก็บเหรอ ต่อเก็บราคาพุ่งเลยอย่างนี้เหรอ
บุบบับบุบบับอย่างนี้ใช่
พอราคา
เราเราเห็นร้องสามร้องต่อสามหนึ่งเราก็ต้องภาคสี่หนึ่งห้าหนึ่งแล้วถ้าเกิดเขาลองสี่ลองห้าลองหกแล้วเขาเก็บทุกราคาก็นั่นแหละเทวดา
อืม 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 ก็ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า เทวดาเข้าแล้ว ราคาพรวดพลาดพรวดพลาดไปเลย
ใช่ใช่จากสองหนึ่งไปมีสูงสุดถึงยี่สิบหนึ่งเลย
อ๋อ
โอ้โห
และส่วนมากไม่ค่อยพลาด
อ๋อ
ก็ที่มาของคำว่าเทวดาเข้าแล้วก็นี่ฮะ คนนี้ครับ
เออ
คนนี้เลยฮะ
คือ บอกไม่ได้ว่าเป็นใครแต่เทวดามีอยู่จริง
ผมบอกไม่ได้ครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่
ก็เหมือนก็ก็เหมือนเรื่องปกติเนาะเหมือน
ที่พูดไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวฟ้องเราได้
ใครก็บอกว่าผีผีมีจริง
แต่มีมีเฉพาะที่ช่องเจ็ดไหมที่ช่องอื่นมีไหม
ผีมีจริงแต่ไม่เคยเห็น
ช่องอื่นไม่ค่อยมี
มีที่ช่องช่องเจ็ดช่องเดียว อ๋อ
การการได้การได้เล่น
เพราะว่าช่องเจ็ดระบบปิดไง ถ้าไม่ใช่เทวดาเล่นไม่ได้จังหวะแบบนี้เล่นไม่ได้
อ๋อ เออเออ
มวยเราดูคู่กี้จะมาต่อห้าหนึ่งสิบหนึ่งได้ไงเป็นไปไม่ได้
เออเออเออ เออก็จะก็เราก็เห็นหลายคู่ที่ผ่านมาที่ราคามันเวอร์มาก
ใช่ใช่ ใช่
เออ มันขึ้นเร็วลงเร็วแบบ
ใช่บุบวาบบุบวาบใช่
เวอร์มาก เออ บางทีมัน
ครับมวยสี่ยกยังไม่รู้เลยว่าใครชนะ
เออ
แต่พอคนลองร้องลองขึ้นมาติดหมดอย่างเงี้ยมันก็
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละมันต้องมีเทวดาสิถึงกล้าเล่น
ก็เห็นที่เห็นเห็นเลยคู่พยัคฆ์ศักดิ์สกุลกับต่อเต่าฮะแล้วก็อีกหลายต่อหลายคู่
<laughs> ครับ
อีกหลายคู่มาก
ครับ
นะที่ราคามันขึ้นเร็วลงเร็วผิดผิดธรรมชาติ
ครับ ครับ
ก็เป็นที่มาของคำว่าเทวดาเข้าแล้ว
เทวดาเข้าแล้ว
พี่บ่าวคุณการครับ
เทวดามีอยู่จริงครับปรบมือครับทุกท่านครับ
เฮ้ยแม่งลงจังหวะโคตรสวยเลย
เออ เอาเดี๋ยวเราลงไปเลยดีกว่าเออ ปิดไลฟ์
ค่อนข้างแรงนิดนึง
เลทก็เป็นรองสองหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่แต่ว่าช่วงจังหวะสุดท้ายเห็นเข้าตาแล้วก็
อะ
กระเป๋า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 น้องดา แฟน
อ๋อเอาเอาเก็บเลยเหรอ โอ้นี่เก็บสดๆเลย
โอ้ย
เฮ้ย
อยากจะกระเป๋ากางเกงตัวเองเลย
เดี๋ยวก่อนพี่บ่าวเอาเรื่องราคามันมันยังไงเมื่อวานราคา
ครับครับครับ ราคาก็ยังยังสงสัยอยู่ว่าบางทีมันมันแรง
เออเออเออ
แรงจนเราก็รู้สึกผวาอยู่ แต่ว่า
คิดว่าเป็นเป็นแผลไหนพี่แผลไหน
ไม่รู้สิแผลเรามาแทนหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ
แต่ว่าจังหวะที่เข้าตาก็คือยกสี่ราคาไหนก็ต้องต่อ
ใช่ไหม
เพราะว่าเห็นว่าได้เปรียบเยอะแล้ว
ตอนนั้นพี่บ่าวภาคยังไงภาคว่าอะไร
ภาพว่าอะไรคือคือสามยกเนี่ยก็เป็นห่วงน้องเขานะเพราะว่าทางนู้นเขาก็เดินอัดเดินชันแต่ว่าช่วงจังหวะที่ยกสี่เข้าตาแล้วก็ราคาไหนก็ต่อ
เออ ครับผม ครับ เออ ต่อเก็บเลยหมดยกสี่
ต่อก็ต่อประมาณสี่ห้าหนึ่งแปดหนึ่งก็ต่อไปได้มาสี่หมื่นกว่าบาทแค่ลองสองหมื่น
เออ โอ้โห
แต่ถ้าถ้าแต่ถ้าได้ราคารองห้าหนึ่งนะน่าจะมีสักห้าหมื่นขั้นต่ำ
เออ นี่ขนาด
จะได้อยู่
ได้มาสี่หมื่นอัดฉีดสองหมื่น
ให้น้องสองหมื่น
สุดยอดมากครับพี่บ่าวบึงการครับ
เพราะว่าเพราะว่าก็ก็บอกน้องตลอดแล้วว่าเมียฉีดให้